นะครับ หลังจากหนุ่มเรศเดินขึ้นมาตั้งแต่สันล่างนะครับเอาวิวสันหาให้เบิ่งกันนะครับ อำเภอเขาวงเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ตัวอำเภอนะครับก็เลยได้ตั้งชื่อว่าอำเภอเขาวงนะครับ สมัยก่อนนะครับหนุ่มเรศเขามานะครับมา ทำการทำงานอยู่ในเขาวงนะครับตอนสมัยเป็นบ่าวนะครับ บอนบ่าวนะครับ เขามาทำ ขุดบ่อนะครับบุบ่อน้ำนะครับเอาแมคโครเขามาขุดบ่อน้ำในบริเวณนี้นะครับก็ได้เขามาอยู่นะครับเขาก็ยังเป็นป่าเป็น ทุ่งนาปกตินะครับ อันนี้ละบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งกันนะครับ สมัยก่อนนะครับทางเส้นนี้หนุ่มเลยก็เคยแล่นนะครับจะเป็นทางลูกรังนะครับเข้าไปในเขา นะครับบรรยากาศเข้าไปในเขานะครับขึ้นไปทางพุ่นกันนาจะเป็นอำเภอ เตางอยอำเภอดงหลวงนะครับบรรยากาศนะครับเคยเข้าไปนะครับไปปีนภูอยู่ฝั่งพุ่นละนะครับ หนุ่มเลยให้เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับเป็นบรรยากาศอันนี้กำลังสิก่อสร้างศาลานะครับ ศาลาโรงธรรมนะครับ โดยใส่เสาใหญ่ขึ้นมา เป็นมุกหน้า นะครับเสาใหญ่เป็นมุกหน้า เอาเสาน้อย นะครับ นะครับ เอาเสาน้อย นะครับ เสาใหญ่มุกหน้านะครับ อ่านะครับเป็นบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งกันนะครับเดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันพร้อมๆกันไปนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเบิ่ง พระธาตุหมื่นหินนะครับอันนี้หนุ่มเลยอยู่สั้น กับว่าถึงสั้นสูงสุดนะครับเหลืออีกสั้นหนึ่งนะครับที่เพิ่นห้ามขึ้นนะครับ ก็หลังจากเดินขึ้นมาสั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสามนะครับ สั้นสองก็มีรูปพระให้เบิ่งนะครับแต่ว่าสั้นสามสั้นสี่นี่ก็บ่ทันมีหยังนะครับเป็นสั้นว่างเปล่าอยู่นะครับ อันนั้นก็เป็นทงไฮ่ทงนาพี่น้องนะครับเกษตรกรแถวเขาวงนะครับ ทางพุ่นกระทางขึ้นเขา นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้นะครับเอาบรรยากาศให้เบิ่งกันจุๆกันเลยนะครับ อ่านะครับ ทางพุ่นกันนาจะเป็นทางอำเภอเขาวง นะครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอำเภอที่ไกลจากตัวกาฬสินธุ์เหยียบร้อยกิโลนะพี่น้อง เอาอำเภอที่ไกลจากอำเภอตัวจังหวัดเหยียบร้อยกิโล ในการเดินทางก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเหยียบสองชั่วโมงนะครับ ตามหนุ่มเลดมาอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะว่า บ้านหนุ่มเลดก็อยู่บ่ไกลจาก นะครับ จากอำเภอเขาวงนะครับเพียงหกสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับบ่ไกลนะครับ ก็แล่นมาแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าหนุ่มเลดก็เที่ยวไปเที่ยวมาผ่านตลอดนะครับขึ้นมาทางสกลนคร ก็ได้ผ่านมาตลอดอันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศด้านล่างนะครับ เป็นเข้าแถวนะครับเพื่อ รับอาหารการกินลงทงลงทานกันนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งเบิ่งกันไปนะครับผู้ใดบ่ได้มาก็เบิ่งตามคลิปหนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้นะพี่น้อง เบิ่งกันไปรอบรอบสิบองศานะครับ รอบรอบเจดีย์นะครับ พระธาตุหมื่นหินนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็สิมีการถวายนะพระผ้าป่า นำกันนะครับ ถวายผ้าป่านะครับ หนุ่มเลยก็ได้มีโอกาสมาทำบุญนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆสวัสดีครับ